เรื่องนี้ไปดูจุดตรวจโควิดกับผลที่ได้งานใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรินดา ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งค่ะ มีคนไข้อาการคล้ายโควิดมาณสถานที่ตรวจ
ที่จุดตรวจ เอ ที เค นี่ตรวจแล้วครับกำลังรอผลกันอยู่ครับ
คุณขึ้นสองขีดนะคะ
เอ้าสองขีดก็ติดเด
ไปติดมาจากไหนคะ
สงสัยแม่ค้าส้มตำปากซอย
เอ้า
คุณก็ขึ้นสองขีดนะคะไปติดมาจากไหน
สงสัยแม่ค้าส้มตำปากซอยครับ
ปากซอยเหรอ
เออเอาอีกเหรอแม่ค้าส้มตำอีกแล้วเอาเฮ้ยเจ้าเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยสงสัยปากซอยเดียวกันว่ะ
มันมีปากซอยเดียวอ่ะ
นี่คุณก็ขึ้นสองขีดนะคะไปติดมาจากไหน
สงสัยแม่ค้าส้มตำปากซอยอะครับ
แม่ค้าส้มตำ
นี่พวกคุณติดที่แม่ค้าส้มตำปากซอยกันหมดเลยเหรอ
ครับ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจ้าเดียวกันเนี่ยเฮ้ยทำไมอ่ะเป็นคลัสเตอร์เลยนะเนี่ยมันยังไงอ่ะแม่ค้าส้มตำเนี่ย
เออแล้วแม่ค้าส้มตำปากซอยที่ไหนอ่ะ
เอ้าไง
นี่ไงนั่งอยู่นี่ไงยังไงเนี่ย
อุ้ยคุณพี่ติดโควิดกันหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่สิ
จ้า
จ้า
อุ้ยหนูขอโทษนะคะ
สวยโอ้โหยมีหน้าล่ะทีแรกนึกว่าร้านคงจะอร่อยคนไปกินกันเยอะเลยติดกันไม่ใช่แล้วล่ะไม่เกี่ยวกับอร่อยไม่อร่อยแล้วเนี่ย
หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรจ้า
เอาไว้ถ้าหายเนี่ยหนูจะตำตำตำ
อุ้ย
ตำตำตำแล้วมาอุดหนุนกันนะคะ
จ้าแหมถึงกับเสียงสั่นโอ้ยไอไอตายก็ไม่กลัวเลยนะเนี่ยมอบนโยบายเลยถ้าต้องการให้ซอยนี้ปลอดโควิดให้ยกร้านส้มตำเจ๊เนี่ยนะออกไปซะไม่งั้นนะสยองกันทั้งซอยเลยนะเฮ้ยน่ากลัว
โอ้ยสุดสยองยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัวโอ้โหยิ่งมองยิ่งกลัวมันช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆน่ากลัวสุดๆสยองสุดๆ
ไข้ชายก็เล่าแล้วก็บอกว่าน่าจะติดมาจากสาวร้านขายส้มตำโต๊ะข้างๆนั้นเองเขาก็บอกว่าเขาน่าจะติดมากับสาวที่ขายส้มตำ
ถ้าผลตรวจออกมาแบบนี้วงการส้มตำปากซอยมีสะเทือน
ขอขอบคุณคุณไอรินดาปาละกวงณอยุธยาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องติดโควิดจากแม่ค้า
คดีนี้ไปดูเรื่องนี้ไม่มีแสงมีแต่เสียงเลยมีเรื่องเลย
สวัสดีครับผมดาบตำรวจประสิทธิ์มุ่งวดีจราจรสน.โคครามนะครับรับแจ้งมีเหตุข้างบ้านทำเสียงดังจนไม่ได้หลับได้นอน
คุณตำรวจได้รับแจ้งจากเจ๊คนนี้ว่าข้างบ้านทำเสียงดังก่อความรำคาญหนักมากนี่กำลังโกรธเลยนะเนี่ย โอ้โห ดังขนาดนี้ก็น่าโกรธครับ
มันเสียงดังตลอดเลยอะถ้าคุณตำรวจไม่มานะมันไม่หยุดแน่ๆเลยโอ้ยเสียงดังไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่มืดยันสว่างไม่ไหวแล้วเนี่ยกี่คืนแล้วเนี่ยฮะ
โอ้โหปัญหาแบบนี้ก็แย่สิครับบ้านเราด้วยครับจะย้ายไปไหนก็ไม่ใช่เรื่องอะนะกลุ้มใจแทนเลยเนี่ย
เออคุณข้างบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ยถ้าคุณไม่ปรับปรุงมีปัญหานะจะลดเสียงไหม
ลดครับลดลดลดผมเป็นคนพูดง่ายครับหัวอ่อนครับผมไม่มีปัญหาเลยครับ
เยี่ยมเลย
ว่าไงคุณ
หัวอ่อนซะด้วย
ถ้าลดได้ก็โอเค
ตกลงคุณลดนะ
ลดครับลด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 
โอเคจบคุณก็จบนะ
โอเค จบถ้ายอมรับแบบนี้แล้วแก้ไขกันงี้ก็โอเคเลย
มันบอกตำรวจว่าจะลดนี่ก็เย็นแล้วพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย เฮ้ย เฮ้ย
เงียบนะ
ไม่มีเสียงดังเว้ยวันนี้
เออ ได้หลับสบายสักที
เพลงแล้วโอ๊ย โอ๊ยมันบอกตำรวจว่าจะลด
โอ๊ยมาแล้วไหนว่าจะลดไง
มันเอาอีกแล้ว
ลั่นเลยลั่นลั่นลั่น
เฮ้ยนายแกรับปากตำรวจว่าจะลดเสียงไง
นี่ผมก็ลดให้แล้วนะครับ
ยังไงวะ
ปกตินี่ดังกว่านี้นะครับนี่ลดให้ตั้งสองเดซิเบลเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยสองเดซิเบลบ้าบอลดอะไรดังหูแตกขนาดนี้โอ้ยตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เอาไงอะเอาไงดีเจ๊
ทำยังไงกับมันดีวะ บอกตำรวจจะช่วยอะไรไม่ได้เลย คิดคิด
มันลดสองเดซิเบล
ถ้าฉันไม่ได้นอนนะแกก็ต้องไม่ได้นอนด้วย
ยังไงวะเจ๊ฮะมันไม่ได้นอนด้วยยังไง เช้าแล้วเนี่ยยังดังลั่นอยู่เลย
แกจะนอนกันแล้วใช่ไหมอย่านอนเลยไอ้ตะไล
ยังไงเจ๊
ฉันไม่ได้นอนแกก็อย่านอนเลย
อะไร จะทำอะไรเขาฮะ เฮ้ยเปิดเสียงเนี่ย ว้ายโอ้ยสันหลังแทบขาดเอ็นอยู่ตลอดโอ้โห คุณพระช่วยเวลาเจ๊จะนอนมันดังเพราะฉะนั้น
อะไรเนี่ย
จะนอนเจ๊ก็ดังโอ้ยมันเยี่ยม แล้วยุทธการแก้แค้นก็ดำเนินไปสามวันเต็มเต็ม เอาเฮ้ยเฮ้ยถึงกันหนีเลยสุดยอดเจ๊เราชนะ
โอ้ยไม่ไหวหรอกเจ๊ผมย้ายดีกว่าไม่ได้หลับได้นอนเลยอะ
มาแล้วหลอนหลอน
ไปเลย
โอ้โห อุ้ย หลอนมากนั่นถึงกับเพนเลยหลอนไปชั่วชีวิตเลยแกเอ๋ยสรุปเจ๊ชนะครับ
เป็นไงบ้างครับเรียบร้อยดีไหม ฮะ
หมีแพนด้า
ทำไมหน้าคุณเป็นอย่างนี้
อะไรเจ๊โซมเลยเนี่ย
เนี่ยเวลาฉันนอนนะมันไม่ให้ฉันนอนเวลามันนอนฉันก็ไม่ให้มันนอนเหมือนกันต่างคนก็ต่างไม่ได้นอนแต่ตอนนี้ฉันชนะแล้ว เออ
เจ๊ก็จะได้นอน ถึงกับร่วงเลยโอเคชนะเนอะถึงกับไล่เขาออกจากบ้านได้เลยอะแต่เจ๊เนี่ยจะตื่นไหมอะหนักนะเนี่ยหนักอะ
นอนนะจ๊ะที่รัก เหนื่อยนักพักใจ กาย นอนเสียก่อนผ่อนคลาย นอนพักกายรื่นรม
ว่ากล่าวตักเตือนหน่อยอย่าให้เสียงดังเลยเขาก็ยอมรับจะแก้ไขให้ดีขึ้นหลังจากนั้นเลยไปเจอหญิงผู้แจ้งหน้าตาซีดเซียวเหมือนไม่ได้หลับไม่นอนก็ตอบว่าหลังจากที่ตำรวจกลับกลับไปแล้วเขาก็ยังเสียงดังอยู่เหมือนเดิมฉันก็เลยต้องเอาคืนตอนที่เรานอนเขาเสียงดังก็ปล่อยเขาดังไปพอเขาเงียบฉันก็ปล่อยคลิปเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนฉันไม่ได้นอนเขาก็ต้องไม่ได้นอนเหมือนกันเอาคืนจนสภาพเป็นอย่างนี้แหละครับ
น้องสาวหลับเป็นตายอย่างนี้อย่าลืมตื่นขึ้นมาดูความสำเร็จตัวเองด้วยนะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดี ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกคราม เจ้าของเรื่องเปิดเสียงกรี๊ดใส่